วันนี้นะครับได้ดูข่าวนะครับเห็นข่าวเกี่ยวกับท่านเสด็จพี่นะฮะ คุณอดิศรนะฮะแล้วก็ท่านรองภูมิธรรมนะฮะที่ท่านได้มาพูดถึงพรรคประชาชนนะที่บอกว่าพรรคประชาชน ต่อยใต้เข็มขัดบ้างละนะฮะหรือว่ามั่วข้อมูลบ้างละระวังปากบ้างละแล้วก็ เป็นการเมืองที่ไม่สร้างสรรค์นะครับนะก็ เป็นห่วงว่าถ้าทำแบบนี้นะครับจะไม่ได้คะแนนจากพี่น้องประชาชนนะครับเนาะก็ผมอยากจะบอกว่าท่านไม่ต้องไปห่วงครับสไตล์ของพรรคประชาชนเขาก็ทำงานแบบมีข้อมูลตรงไปตรงมานะครับนะเขาไม่ได้ห่วงนะฮะเรื่องที่ทำอะไรแล้วจะได้คะแนนหรือไม่ได้คะแนนสิ่งที่เขาก็นำเสนอคือข้อมูลที่ตรงไปตรงมานะครับนะแต่ว่าคนที่ท่านจะเป็นห่วงนะครับที่พรรคเพื่อไทยคนจะเป็นห่วงน่าจะเป็นห่วงท่าน อดีตนายกอบจนะครับอุดรนะครับท่านวิเชียรขาวขำนะครับที่ออกมาพูดเรื่อง อบจ.อุดรไม่มีเงินสะสมนะครับทั้งที่ในบัญชีงบประมาณของอบจ.อุดรนะครับปี67ก็มีต้อง 1,500 ล้านนะครับนะเรื่องนี้นะครับนะผมเชื่อว่านะครับก็คงจะต้องมีคนเข้าไปร้องหรือตรวจสอบดูข้อมูลที่ชัดเจนนะครับนะก็อยากจะบอกท่าน นายกวิเชียรขาวขำนะที่จริงท่านอยู่มา12ปีท่านควรจะลงจากตำแหน่งนายกอย่างสวยงามสบายใจแล้วก็คงไปแบบเชิบๆนะฮะแต่ด้วยความที่ อยาก พูดเอามันนะครับนะเลยอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับแม้จะลงจากตำแหน่งนายกนะครับผมเชื่อว่าจะต้องมีคนไปร้องตรวจสอบท่านแน่นอนนะครับนะแล้วก็นะครับคือคนที่พรรคเพื่อไทยควรจะต้องเป็นห่วงนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันไปดูแลนะครับนะท่านวิเชียรขาวขำด้วยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณ 1,500 บาทที่อยู่ๆมันก็หายไปนะครับนะก็นี่แหละเขาเรียกว่าปลาหมอตายเพราะปากครับ